จะเอาในส่วนของตัวไฟล์รูปไฟล์วิดีโอนะครับออกมานะครับ และก็จะเอาจากแฟลชไดรฟ์เนี่ยเอาเข้าไปในส่วนของตัวเครื่องนะครับ เราสามารถที่จะดึงเข้าออกนะครับด้วยในส่วนของตัว Reader ตัวนี้ได้นะครับ ในส่วนของตัว Reader ตัวนี้จะมีหัว Lightning หัว Type C ใช้งานได้นะครับผมเอามาเสียบแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนนะครับ เสียบในส่วนของตัว Reader ตัวนี้นะครับ เข้าในส่วนของ Lightning ตัวเครื่อง iPhone นะครับผมไปในส่วนของตัวแอปไฟล์นะครับผมเรากดในส่วนของตัวแฟลชไดรฟ์แล้วเราสามารถที่จะกดเลือกไฟล์นะครับ จะมีกี่ไฟล์ก็ตามเพื่อนๆผมกดเมนูด้านซ้ายนะครับ กดบันทึกนะครับ บันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวไฟล์ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ในส่วนของแกลเลอรี่รูปภาพของตัวเครื่องเลยนะครับ เอาไฟล์รูปนะครับผม ไฟล์รูป สอง ไฟล์นะครับ แชร์ไปนะครับผมที่นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับผมแอปไฟล์กดบันทึกนะครับผมเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ไฟล์รูปภาพแป๊บเดียวเสร็จนะครับผม